ใช่ไหม ไหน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 เดี๋ยวพี่ไปตามไปตามไป ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อ่า
มาเลย ผักเสี้ยนฝรั่ง
นี่ใช่ไหมผักเสี้ยนทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่คือผักเสี้ยนฝรั่ง
อ๋อ
กำลังสวยๆเลยออกดอกสวยๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่ผักเสี้ยนฝรั่งเศสนี่เพื่อนกำลังเด็ดอยู่เลย
เหมือน ทำออกมาไปทำส้มผักเหมือนบ้านของบ้านเราแหละค่ะ
อื
แซ่บแซ่บ
ม นี่เขาเอาไปทำส้มผักส้ม
เอาไปดัดแปลง
ไปดัดแปลงทำกินกัน นี่ค่ะ
มีแต่อู้ยอดอ่อนๆดังเปาะๆเลย
นี่ ใช่ เด็ดป๊อกๆเลยนี่นี่
อ่า
งาน นี่ฝั่งนู้นก็กำลังสนุกกันค่ะเดินหากัน
ไปไหมลูกไปกับป้าจุ๋มไหม
นู่นค่ะ นู่น
ไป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 ป้าอีทจะไปไหนน่ะป้าอีท
เดินหากัน อ่าจะไปที่รถแล้ว
ไปบ่ลูกหนูจะไปไหม ฮะ
อืม
ไปลูกไปสิไปกับป้าอีทไป
นี่
ไปเล่นไปเล่นกับน้องไปวิ่งไปไป
นี่ยอดอวบๆค่ะ นี่
ไปไป ไปอีทล่อหลานนั่นเมวิ่งวิ่งให้มันทันป้าเร็วๆวิ่ง
นี่
ดูดิพี่พี่พี่ เนี่ยอวบอวบต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ เออนั่น
ปอดปอดเลย
อืมนั่นนั่นนั่น นั่น
เออกำลังไป เนี่ยสวยๆ
นี่ นั่น
เปาะๆเลย อย่างงามเลย เนี่ย
ใช่ใช่นี่
อย่างสวยเลย
นี่
เนี่ยมีแต่ยอดใหญ่ๆโอ้โหเนี่ย
นี่ ผักเสี้ยนฝรั่งเศสค่ะ
สวยมากเลยเนาะ
ใช่อ๋อมันอยู่ตามริมทางทั้งหมดเลยอะเนาะ
ใช่ค่ะ มันส่วนมากจะออกตามริมถนนอย่างนี้แหละ เนาะ
อืม
อุ้ยอ่อนๆดังเปาะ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 เลยพี่เอว
ใช่
ดูดิ
นี่
บุ
สวยงามสวยงาม
นุ
อืม
ไอ้นี่มันไม่ค่อยไอ้นี่ไม่เอามันหรอก มันออกเหลืองๆเนาะ
ตำแยกับผักเสี้ยนนี่เหมือนกันมากเลยเนาะ
แต่ไอ้นี่มันมันตอดนะมันกัดนะเนี่ย
ใช่
Yes no only say on ไอ้นี่เฉยๆ
อุ้ย
ไอ้นี่
แฟนเพื่อนก็บอกเธอเธออย่าจับนะต้นพันเนี้ยมันกัดเธอเขาบอก
กัดคนนะคะต่อยนะคะเนี่ย ไอ้นี่ต่อยนะคะ
<laughs> no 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 pasa
ไอ้นี่ต่อยนะ ไอ้นี่โอ้ยยอดนี้
เอาตัวเองนี่นี่ไงต้นผักกาดนี่
เยอะ ผักกาดอะไร ผักกาดอะไร
ผักกาดอะไรฟังตุ้งฝรั่งเศสไง
โอ้ย
นั่น ครับผมนานไง เยอะละสิเอาตามไปตามไปเห็นนะดอกไม้สีม่วงก็เยอะเลยค่ะ นี่
สวยไหม
สารพัดเลยความสวยงามอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปเดินไปเดินไป น้องๆพาเก็บ ผักเสี้ยนฝรั่งเศสค่ะ นี่อู้ยเยอะมากเลยนี่
เกี่ยวเป็นสายไปเลยพี่ตรงนี้พี่เอา
ดอกขาวจุนปูนเลย
บ่ไม่เกี่ยวแม่คือนะ เก็บเป็นคันไม่ถูกบ่ ขันขันเนี่ย ขันที่เป็นทางกันเลย
ว่ามาลากน้ำ
ไล่ออกน้ำสองน้ำ
อืม
คันไล่ออกสองน้ำเด้อ
ดอกขาวจุนปูนนี่
มันอีหยังกัดเฮา
มันไปเก็บสิ
กัดจังวะ
นี่
ลูกก่อนแป๊บนึง I don't know what
พากันเก็บ ต้องระมัดระวังนะ
ไม่รู้
ตัวเองอย่าไปเปิดมากนะระวังเห็บ
มันแม่นดอกอู้แต่ตัวเขาตกใจเอง
ฮะ
ระวังเห็บต้องอย่าไปเปิดเยอะ
ไม่ใช่ไอ้หนูว่าหนูไปชนต้นไอ้นี่แล้ว
ต้นใช่ใช่ ถ้าหากว่ามันปิ๊กปิ๊กก็คือแสดงว่าไปชนต้นไอ้ผักเสี้ยน
มันนี่มีเอาเก็บไปคัดเลยเฮ้ยมาคัดด้วยกันแล้วเจ้าเราจะไปคัดในตัวเบิ้งดอกเขาก็ทายกันกัน
ไอ้ต้นไอ้ตำแย ตำแยฝรั่งเศส
เก็บเอามันไม่ป้อป้ามันแล้วเนี่ย
กระลำยางลง
มา
โอ้ยกำลังมากันกับเพื่อนๆสนุกมากเลย
มาแล้วเก็บพวกคัน
นี่
นี่วองเสียนี่ล่าออกแบบนี้ล่าออกเสียละสองลำต้นแล้วนี่นี่นี่สี่สี่นี่
นี่
จับจุ่มนี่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 
อุ้ย เด็ดปะเปะปะเปะปะเปะอร่อย
อ่อน
ใช่
อ่อนหลาย
เนี่ยมัน
นี่
ถึงมันจะยังก็อ่อนนั่นเองบ่
นี่
อ่อนหลายก็ยังวะ
ตัว ตัวต้องไปกินที่เขาคันแล้วตัวสิรู้มันแปบเดี๋ยวเขาเขาเขาเลือกไปตัวเดี๋ยวเขาจะไปใส่ไปตัวซีเมืองกับคันมาเลี้ยงเด้อ
อืม
แซ่บ ไม่แซ่บ หูจักสบัดนี้ มันเสีย คนไม่เคยกิน เห็นบ่แม่น แต่เส้นฝรั่งของแซ่บนะจ๊ะ
นี่ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ค่ะ เอาไปคั้นส้มค่ะ
ถ้าทายนะอุ้ยขึ้นใหม่ๆเนาะ ขึ้นใหญ่ๆบ่ทันออกออก
พากันเด็ดตะมุตะมิ
เมื่อกี้แห้งตายแม่มันเทรถคันอื่นเขาก็บ่ขี่แห้ง
อืมจะของ
แม่นเจ้าบางคันอื่นมันไม่เห็นขี่เร็วเนาะพี่เอล
ไอ้ตัวของเขาจะก็
ใช่ แล้วแต่
คันละ
เจ้ามานี่เจ้าเหยียบเลย
<laughs>
ค่อยก้มเก็บค่อยก็เป็นเสียวๆ
คันละห้ากับมันใส่เพราะว่า
ฮะ
เพราะว่าคนต่างสัตว์กินที่ถูกกับมันใส่ก็เหยียบเหยียบใส่
เยอะนะ
เป็นดอกก็ไม่แซ่บพักเสียนอ่อนไม่แซ่บดอกที่จะใบ เออเข้ากับว่าอันเป็นดอกมันได้มันแซ่บ ขายมันจะดูกันดี มันบ่เห็น เยดาสัตว์เยดา ถ้าเป็นอันตู้ยักษ์บ่พักเสีย ถ้าเกิดสิเป็นดอกที่เขาก็สิเป็นใบดอก หาหน้ามันเกมหาหน้ามันมันก็เป็นดอกมันมาแซ่บมัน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 บ่แซ่บ
ดูเสอะ
มองรถจอดนั่นจังงามงามเห็นบ่อยู่หน้ารถน่ะ
เธอแหวกหาน้ำยัน ของดอกไม้ นี่ ต้นแล้วต้นเหล่า อุ้ย ต้นแล้วต้นเหล่าแหวกหาน้ำยัน
คนเอเชียก็กินไปทั่วเนาะ
ต้นแล้วต้นเหล่าแหวกหาน้ำยัน ฉันหาผักเสี้ยนแต่เธอหาน้ำยัน ตามกันไป ฉันหาผักเสี้ยนเธอหาน้ำยันบนดอกไม้ ต้นแล้วต้นเรา ไปซะแล้ว หาน้ำยันไม่มีก็วิ่งหนีไปละ เราก็หาผักเสี้ยนของเราต่อไป ผักเสี้ยนผักกูด มีกับผักกูดฝรั่งเศสก็มี
ผักกูดเมื่อกี้พี่พี่เอลเห็นไหมเดินผ่านแล้วเดินออกจากป่านะ
ใช่ใช่ยอดบวบอวบ
เออมันมีอยู่ ผักกูดเป็นยางโอ้ มันดับหน้ามันอีก มันหน้ามันมันยางไปเรื่อย ถอยหลัง
แต่อ่อนๆ
เดี๋ยวเป็นพ่อเราเนี่ยกับมาแล้วรอบนี้มันมีอีกแล้วบัดนี้มันแก่ไม่ได้กินเด้อ
เว้ยนี่คือจบแล้วล่ะนี่เป็นดอกแล้วคือแล้วเลยล่ะนี่
แม่เอาไปมันเด้อพ่อพ่อไปเด็ดเครื่องขั้นผมไว้ ไอ้ที่มันคิดใจ